ภายหลังพุ่งชนชัยชนะมาจากเบิร์นลี่ย์เมื่อคืนวันเสาร์ดูเหมือนหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะมีความสงบนิ่งมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะประเด็นกระแสข่าวเชิงลบที่ก่อนหน้านั้นถูกละเลงกันบนหน้าสื่อชนิดเมามันอยู่ตลอดสำหรับคืนนี้ปีศาจแดงของเอริกเทนฮากจะมีคิวลงเตะสำคัญในรายการบอลถ้วยลีกครับช่วงเวลาตี 2พบกับคริสตัลพาเลซซึ่งก็มีคาดการณ์กันว่าจะเป็นเวทีในการให้เอริกเทนฮากได้ทำการ rotation ผู้เล่นบางส่วนเพื่อการถนอมร่างกายของบรรดาตัวหลักๆที่กำศึกหนักกันมาหลายนัดก่อนหน้าในตำแหน่งผู้รักษาประตูเชื่อว่าหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเป็นโอกาสที่แฟนผีจะได้ยลโฉมนายด่านคนใหม่อีกคนอย่างอัลไตบายินเดียที่ทีมเพิ่งเซ็นเข้ามาในช่วงท้ายตลาดนักเตะหน้าร้อนปี 2023 ขณะที่ในภาคส่วนอื่นๆก็ต้องบอกว่าเอริกเทนฮากมีข่าวดีเข้ามามากขึ้นโดยเฉพาะในด้านของการได้ผู้เล่นที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้กลับมาลงซ้อมได้อีกครั้งอาทิเช่นเมสันเมาท์ซึ่งได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมเจอกับสเปอร์เช่นเดียวกับในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์อดีตกัปตันทีมก็กลับมาลงซ้อมอย่างเป็นปกติอีกคนนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกลาเฟลวาลันกับโซเฟียนอัมราบัตที่เป็นสำรองถูกเปลี่ยนลงมาในเกมเมื่อวันเสาร์ตามรายงานของสื่อต่างประเทศระบุว่ามีการซ้อม session ใหญ่ได้มากขึ้นแต่คาดว่าอาจจะยังไม่ถูกเร่งใช้งานมากเพราะต่อจากเกมนี้ก็จะมีเกมเจอกับคริสตัลพาเลซอีกหนึ่งนัดรออยู่ในพรีเมียร์ลีกช่วงสุดสัปดาห์นี้เช่นกันและโดยส่วนตัวจากที่ดูเอริกเทนฮากเลือกทีมในตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่าเขาไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงหรือ rotation ทีมเยอะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทีมจำเป็นต้องเก็บผลการแข่งขันโดยไม่สนว่าเป็นรายการไหนเพื่อรักษาโมเมนตัมที่ดีให้คงอยู่ต่อไปเว้นแต่ว่าผู้เล่นคนนั้นมีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายจริงๆดังนั้นตามคาดการณ์เชื่อว่าเทนฮากน่าจะมีการ rotation บางส่วนแต่คาดว่าไม่น่าจะถึงครึ่งทีมขนาดนั้นและการ rotation น่าจะเป็นในกรณีจำเป็นซะมากกว่าไฮไลท์ความน่าสนใจที่แมนเชสเตอร์นิ่งนิวเก็บตกมาจากการฝึกซ้อมครั้งล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่การมีส่วนเกี่ยวข้องของบรรดาดาวรุ่งน้ำดี 3 คนอย่างหลุยส์แจ็คสัน อีธานเวสลีย์และเจมส์โนแลนซึ่งอาจจะมีบางส่วนได้รับการใส่ชื่อให้อยู่ในทีมคืนวันนี้ส่วนจะสตาร์ทที่ตัวจริงหรือเริ่มต้นจากมานั่งสำรองไปก่อนก็คืนนี้ต้องมารอดูกันครับขณะที่ไฮไลท์ต่อมาก็คืออองโตนี่มาเซียลที่สื่อรายงานว่าลงซ้อมด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสและคาดว่าถ้าเอริกเทนฮากต้องการจะ rotation ผู้เล่นกองหน้าเกมกับคริสตัลพาเลซก็จะเป็นโอกาสที่แฟนบอลจะได้เห็นมาเซียลออกสตาร์ทตัวจริงก่อนลาสมุสฮอยลุนประเด็นน่าสนใจจุดที่ 3 ที่แมนเชสเตอร์นิ่งนิวระบุไว้นั่นคือเกมนี้อาจได้เห็นโซเฟียนอัมราบัตออกสตาร์ทตัวจริงเป็นครั้งแรกเพราะในแง่ของการ rotation ทีมณเวลานี้ตำแหน่งที่ถูกมองว่าควรต้องพักรักษาสภาพร่างกายให้สดใหม่กลับมาให้ได้อีกครั้งนั่นคือกาเซมิโลและในขณะเดียวกันอีกหนึ่งความน่าสนใจที่สื่อท้องถิ่นจากเมืองแมนเชสเตอร์วิเคราะห์กันต่อในส่วนของกองกลางนั่นคือเกมนี้จะเป็นโอกาสดีที่เอริกเทนฮากจะทดลองส่งแดนกอลงเล่นหรือไม่หลังจากที่เจ้าหนูรายนี้มีชื่อบนม้านั่งสำรองของทีมมาแล้ว 5 เกมในซีซั่นนี้โดยแดนกอถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่สร้างความประทับใจอย่างมากจากฟอร์มที่เจ้าตัวผลิตออกมาในช่วงปรีซีซั่นนี้นะครับและเทนฮากเองก็ค่อนข้างจะชื่นชอบอยู่ไม่น้อยเพราะถือเป็นมิดฟิลด์ในรูปแบบตัวออกบอลแนวลึกรวมทั้งชุดทักษะการพาบอลไปกับตัวที่ดีในระดับหนึ่งแน่นอนว่าเจ้าหนูรายนี้ถูกเปรียบจากคนในทีมว่ามีแนวทางคล้ายกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสแต่จะต่างกันตรงพื้นที่ประจำการปัจจุบันในวัยเข้า 19 ปีเต็มพอดีเพราะเกิดในวันที่ 26 กันยายนปี 2004 แดนกอร์ถือว่ามีดีกรีน่าสนใจ ผ่านการเป็นกัปตันทีมรุ่นอายุ 21 ปี ตั้งแต่อายุแค่ 18 ขวบ เจ้าหนูรายนี้ก็อยู่ในเรดาร์สนใจของเอริกเทนฮากมาโดยตลอด ขณะที่มาร์คเดมซี่โค้ชของทีมรุ่นอายุ 21 ปี พูดถึงแดนกอร์ในเชิงยกย่องเอาไว้สูงมากว่า เด็กคนนี้เก่งจริง เป็นนักฟุตบอลที่มีความเหมาะสมในตัวเอง เล่นได้ดีทั้งเวลาครองบอลและเวลาไม่ได้ครองบอล นอกจากนั้นคือการสามารถพาบอลไปกับตัวเองได้ จุดที่เขาอาจจะต้องพัฒนาให้มากขึ้น คือการผ่านบอลสุดท้าย มันมีรายละเอียดเล็กน้อยที่เขายังทำได้ดีกว่านั้นอีก แต่ที่เหลือในภาพรวมผมมองว่าเด็กคนนี้ของจริง โดยส่วนตัวผมชอบดูการเล่นของเขา เด็กคนนี้มีของที่ทำให้แฟนบอลนั่งไม่ติดเก้าอี้กล้าหาญที่จะปะทะ เทคนิคการเล่นก็ยอดเยี่ยม ที่สำคัญคือภาวะความเป็นผู้นำจากการที่เราให้เขาสวมปลอกแขนกัปตันทีมหลาย ๆ ครั้ง ซึ่งเขาแสดงให้เห็นชัดว่าความคิดอ่านโตกว่าอายุจริงไปมาก เขาอาจจะดูเป็นเด็กเงียบๆแต่เขาคือผู้นำในแบบที่ใช้การกระทำในสนาม เด็กคนนี้รักสโมสร และคุณจะเห็นหลักฐานจากแนวทางที่เขาเล่น ไม่ว่าจะที่โอลด์แทฟฟอร์ด แคริงตันหรือเดอะคลิปสนามซ้อมเก่าของทีมชุดใหญ่ เขาทำผลงานออกมาได้ไม่มีตกหล่นเหมือนกันทุกที่ อีกคนที่น่าสนใจและติดอยู่ในกระแสความนิยมของแฟนผีค่อนข้างมากในตอนนี้ก็คือฮันนิบาลเมดบลีที่ทำผลงานในเกมล่าสุดกับเบิร์นลี่ชนิดเรียกเสียงชื่นชมล้นหลาม โดยเฉพาะจากทางเอริกเทนฮากกุนซือของทีมเองที่ระบุว่า ด้วยการมีลาสมุสฮอยลุนและฮันนิบาลร่วมกัน pressing เราได้เห็นว่าทีมได้รับพลังงานมากขึ้นจากการเริ่มต้น pressing ของพวกเขา จังหวะเวลาของพวกเขานั้นยอดเยี่ยม จนเราสามารถคุมเกมได้ในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งสำคัญคือเมื่อพวกเขาเสียการครองบอลพวกเขาปรับโหมดมาเป็นฝ่ายไล่ล่าบอลคืนที่ดีฮันนิบาลทำได้ดีมากๆ จุดนี้คือความน่าสนใจว่าเอริกเทนฮากจะตัดสินใจให้ฮันนิบาลเมดบลีได้ลงสนามเพื่อต่อยอดฟอร์มการเล่นของตัวเอง ในเกมคืนนี้กับคริสตัลพาเลซหรือไม่นั่นเองครับ ไปต่อกันที่ความนิยมของเซคิโอเลกิลอนที่ยังคงไม่ตกเทรนจากแฟนผีง่ายๆ ซึ่งสื่อเองก็พอจะคาดเดาทิศทางของสิ่งที่แฟนบอลอยากจะรับข่าวสารในช่วงนี้ดี เลยเลือกจะหยิบเอาความเคลื่อนไหวของแบ็กซ้ายสเปนิชรายนี้มาให้รับรู้กันเป็นพิเศษ สื่อต่างประเทศรายงานว่านับตั้งแต่เซคิโอเลกิลอนเข้ามาสู่ทีม และมีโอกาสลงสนามไป 3 นัด ตอนนี้ไม่ใช่แค่ชนะใจแฟนบอลและเอริกเทนฮากหากแต่ยังชนะใจเพื่อนร่วมทีมรวมถึงทีมงานสตาฟสโมสรเป็นอย่างมาก ส่วนเว็บไซต์สโมสรก็ไม่รอช้าที่จะนำเอาคำสัมภาษณ์ของเลกิลอนในเวอร์ชันล่าสุด ที่จะลงให้แฟนผีอ่านตัวเต็มทางนิตยสารยูไนเต็ดรีวิวที่เป็นหนังสือโปรแกรมก่อนเกมของสโมสร ที่จะวางขายในก่อนเกมคืนวันนี้ เนื้อหาสำคัญคือการที่ตัวของเลกิลอน ให้เครดิตแก่แฟนบอลของทีมอย่างมากว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์และพิเศษสำหรับคนเป็นนักฟุตบอลอย่างเขา ผมเองเคยมีโอกาสลงเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาบ้างก่อนหน้านี้ แต่เป็นช่วงโควิดระบาด ซึ่งไม่มีแฟนบอลเข้าสนามมันน่าเสียดายอย่างมาก แต่ครั้งล่าสุดในฐานะผู้เล่นของทีม การได้ลงเล่นในสนามแห่งนี้ท่ามกลางแฟนบอลมันคือสิ่งพิเศษแบบสุดๆ นี่คือสนามที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และยอดเยี่ยมแบบสุดๆ สถานที่แห่งนี้มีแต่ประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจ พร้อมกันนี้เลกิลอนก็ได้กล่าวถึงเอริกเทนฮากกุนซือผู้มอบโอกาสให้เขาได้มาสวมเสื้อปีศาจแดงว่า เขาต้องการให้ผมมาที่นี่ ซึ่งผมก็อยากมาอยู่แล้วด้วย ดังนั้นทุกอย่างมันจึงง่าย ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้แล้ว ผมกับโค้ชมีการพูดคุย และเขาบอกผมถึงสิ่งที่เขาต้องการจากฟูลแบ็กผมคิดว่าเรามีปรัชญาคล้ายกัน เขาชอบคนทำงานหนัก ซึ่งผมก็รักการทำงานหนัก มันเหมือนเราจูนกันติดตั้งแต่แรก จะเห็นได้ว่า point หลักจากตัวอย่างสัมภาษณ์บางส่วนที่เว็บไซต์สโมสรนำมาลง มีความน่าสนใจในชุดคำว่าทำงานหนัก ซึ่งเลกิลอนระบุว่าเอริกเทนฮากต้องการให้ผู้เล่นของเขามีในสิ่งนี้ และก็เป็นสิ่งที่เลกิลอนทำให้เห็นเด่นชัดมากที่สุดจากทั้ง 3 เกมที่เขาได้โอกาสลงสนาม ขณะเดียวกันจอห์นนี่อีแวนฮีโร่แอสซิสต์ประตูชัยนัดล่าสุดออกมากล่าวถึงเอริกเทนฮากโดยเขาระบุว่ามีความมั่นใจในการทำงานของกุนซือชาวดัตช์คนนี้แม้ช่วงเริ่มต้นฤดูกาลจะทำผลงานไม่ได้ตามที่คาดหวังมากนักโดยอีแวนกล่าวว่าตลอดเวลาที่ผมอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันมีทั้งช่วงเวลาที่ผลงานดีและแย่สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือเมื่อคุณอยู่ในระดับสูงคุณจะทราบดีว่ามันมีทั้งขาขึ้นและขาลงเกิดขึ้นอยู่เสมอยูไนเต็ดคือสโมสรที่ยิ่งใหญ่และเมื่อเราเจอกับความพ่ายแพ้เราต้องรู้วิธีรับมือมันนี่คือส่วนหนึ่งที่คุณต้องมีหากจะท้าทายในเกมระดับสูงสำหรับโค้ชเขาทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นที่นี่โดยส่วนตัวผมเองก็เป็นแฟนบอลของสโมสรด้วยผมจึงได้ติดตามเกมของทีมมาหลายครั้งหลายหนโดยเฉพาะปีที่แล้วที่เขาพาทีมเข้าชิง2รายการฉะนั้นผมจึงพูดได้ว่าเขาสร้างให้เกิดแต่เรื่องดีๆกับสโมสรแห่งนี้ไปต่อกันที่เรื่องราวความคืบหน้าอนาคตของเจดอนซานโชอัปเดตชีวิตล่าสุดจากปีกรายนี้จากทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุในเชิงแสดงความคิดเห็นว่าหนทางเดียวที่เขามองออกหากว่าเจดอนซานโชอยากจะกลับมาสู่ทีมนั่นคือการที่ซานโชต้องขอโทษเอริกเทนฮากและเพื่อนร่วมทีมต่อหน้าเท่านั้นขณะเดียวกันในเรื่องของสถานการณ์ความอึมครึมก่อนหน้านี้ที่ปกคลุมสโมสรมาหลายสัปดาห์จากการที่ทีมมีผลการแข่งขันที่ย่ำแย่จุดนี้แม้เอริกเทนฮากจะถูกกระแสวิจารณ์จากหลายฝ่ายรวมถึงบางส่วนของแฟนบอลเองที่เริ่มตั้งคำถามบ้างแต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันโดยอิงแหล่งข่าวที่เขามีภายในสโมสรระบุว่าสถานะของเทนฮากภายในทีมยังคงแข็งแรงและมั่นคงเพราะบุคลากรภายในทุกคนล้วนทราบดีถึงความยากในงานที่กุนซือชาวดัตช์ต้องเผชิญที่ไม่ได้มีแค่ปัญหาในมิติด้านฟุตบอลเท่านั้นแต่ยังมีปัญหาจากมิติการทำงานอื่นๆขององค์กรที่ผสมรวมเข้าไปด้วยก็เชื่อนะครับว่าสิ่งที่โรมาโน่ระบุมานั้นเป็นสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงเองก็ทราบกันดีว่าอะไรเป็นอะไรงานของเอริกเทนฮากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งจะเข้าปีที่2เท่านั้นแถมในการเริ่มต้นปีที่2เวลานี้เขาเองก็เผชิญปัญหาลุมเล้ารอบทิศทางพฤติกรรมของผู้เล่นบางคนปัญหาส่วนตัวของผู้เล่นอีกบางคนต่อเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บของขุมกำลังทีมชุดใหญ่ที่ด่าหน้ากันเข้าลงหมอจนสามารถแบ่งจัดเป็นอีกทีมได้แบบสบายๆนอกจากเรื่องพวกนั้นแล้วก็ยังมีในส่วนของการที่แฟนบอลเราเองก็ต้องตระหนักความเป็นจริงเรื่องหนึ่งให้ได้ก่อนจะได้เข้าใจในตัวตนของทีมในปัจจุบันนี้กันได้มากขึ้นความเป็นจริงที่ว่านั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่ทีมใหญ่ในแง่ของระบบการเล่นที่สวยงามไม่ใช่ทีมใหญ่ในแง่ของรูปแบบการเล่นที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่ทีมใหญ่ในแง่ของการเล่น passing บอลแม่นยำทุกวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมใหญ่ในแง่ของชื่อเสียงเก่าๆความยิ่งใหญ่เก่าๆเท่านั้นที่เหลือนอกจากนี้คือความยิ่งใหญ่แบบจอมปลอมที่แฟนบอลยังติดคาบใครมาจากยุคสมัยเก่าๆกันอยู่ในด้านฟุตบอลเปรียบไปแล้วทีมอื่นๆเขาก็กำลังเล่นฟุตบอลที่ก้าวหน้ากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประมาณ10ปีนั่นแหละครับนี่คือสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกเคยกล่าวเอาไว้ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งตั้งไข่กับแนวทางฟุตบอลก้าวหน้าแค่ปีแรกอยู่เลยฉะนั้นอย่าไปคาดหวังว่ารูปแบบการเล่นจะต้องสวยงามในทุกเกมเหมือนอย่างใครเขาเพราะธรรมชาติของเราตอนนี้มันยังได้เท่านี้ก็ต้องเอาใจช่วยพวกเขาพัฒนากันต่อไปและหวังว่าเอริกเทนฮากจะได้รับการสนับสนุนจากส่วนหัวขององค์กรเพื่อที่เขาจะได้ลดระยะเวลาความห่างชั้นในภาคส่วนของฟุตบอลกับทีมอื่นๆเขาสักทีเพราะอย่างที่บอกกันหลายๆรอบนั่นแหละครับปัญหาที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดลมอยู่กับความล้มเหลวแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครเป็นผู้จัดการทีมแต่มันเป็นเรื่องที่ว่าใครเป็นคนควบคุมทิศทางของทีมนั่นแหละครับ